เชิญครับ
เออขอดูบัตรเชิญด้วยครับ
เอ่อ พวกเราไม่มีบัตรเชิญ คุณเกาเชิญพวกเราอย่างกระทันหันนะคะ
เอองั้นคุณไปรายงานคุณเก่าก่อนนะครับ
นี่ จะรายงานอะไร ปล่อยให้สาวงามอย่างเรารออยู่ข้างนอกฮะ ถ้าพวกเรากลับไปแล้วนายรับผิดชอบไหวไหมล่ะ
ในเมื่อคุณเกาไม่ให้เกียรติงั้นก็ช่างเถอะพวกเรากลับ
มีเรื่องอะไรกัน
เออพวกเธอไม่มีบัตรเชิญครับ
คือคุณเกาต้าหวินเชิญพวกเราสาวงามมาร่วมงานเลี้ยง
อ๋อ
อืม
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ให้เราเข้าไป จริงด้วย
จริงด้วย
เออเออ
คือคือคือว่าคือว่า
นี่ขอโทษด้วยนะครับไม่มีบัตรเชิญก็เข้างานเลี้ยงไม่ได้ครับ
เฮ้ย
นี่ทำไมถึงเข้าไม่ได้บอกเหตุผลมาอย่ามาดูถูกฉันนะ
โอ้ โอ้งามถูกใจ
อะไรนะ
อ่าผมชื่อสมิธ
ฮะ
คุณสวยจริงๆ
โอ้
ผมจะพาคุณเข้าไปเอง
แปลกๆโอ้
เชิญครับสวรรค์ประทาน
โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยแบบนี้ล่ะ
นั่นสิ
โอ้ยอดเลยสุดยอด
ไม่ต้องพูดแล้วรีบเข้าไปเถอะ
อ้าวคุณหยาดฟ้ามาดินคุณอยากจะดื่มอะไร
เอ่อฉันอยากจะดื่มเหล้า
เอาเดี๋ยวผมจะไปจัดการให้
ดี
อืมเชิญพูดจาเพราะมากเลย นี่ดูให้ดูทั่วมีใครน่าสงสัยหรือเปล่า
ฉันรู้แล้ว นี่แยกกันหาเร็ว
อืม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 
หยาดฟ้ามาดินเราดื่มกันเถิดตรงนี้แหละ
อืม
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 โอ้ดื่ม
อืม ทุย
โอ้ โอ้ย
นี่มันเหล้าอะไรเนี่ยทำไมรสชาติยังกับฉี่แมว
โอ้โห ฮะ โอ้คนสวยคุณไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าคุณไม่อยากดื่มแล้วก็เราไปที่ห้องของผมเราจะได้นั่งคุยกันดีหรือเปล่าฮะหืม
อืม ฮะ หืม
อุ๊บเอาหยาดฟ้ามาดินเตะผมทำไม
เปล่านะขาฉันยังไม่ได้ขยับเลยนะ
อ้าวเอาเอาไม่เป็นไรงั้นพวกเราไปนั่งคุยที่ห้องของผมก็แล้วกันนะ
เหรอได้สิ
นะจ๊ะอุ๊บ อุ๊โอ้ สองทีเอ้า
ว่าไง
อืมอืม
จะไปนั่งคุยอีกไหม
โอ้ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้วเราหาที่นั่งแถวๆนี้คงคงคุยกันก็ได้หยาดฟ้ามาดิน โอ้โห
สวัสดี นี่เธอมาอยู่ที่นี่ได้ไง
อ๋อ คุณสมิธเชิญพวกเรามานะคะ
โอ้ที่แท้ก็รู้จักคุณสมิธเหมือนกันเหรอ
มีใครบ้างล่ะคะไม่เคยไปกัวซื่อเทียนเซียงของเรา
อ๋อจริงด้วยเออขอตัวไปต้อนรับแขกก่อนนะตามสบายตามสบาย
ขอบคุณค่ะ
นี่อย่าเอาแต่คุยดิรีบหาคนก่อนเถอะ
รู้แล้วนะกำลังหาอยู่
โอ้
อืมอ๋อคุณสมิธคุณเป็นอะไรไปเหรอ
ยางจู โอ้ อ๋อ ก็ผู้หญิงชาวจีนที่คุณเชิญมาเตะขาผมเกือบหักน่าสิ
ผู้หญิงชาวจีนเหรอ
เออใช่
อ้าวคุณเป็นคนเชิญมาไม่ใช่เหรอ
ผมเปล่าเชิญอ้าวคุณไม่ได้เชิญ พวกหล่อนมาหรอกแล้วน่ะ
อืม
อ๋อ เฮ้ย อืม เออ
พรุ่งนี้ตอนเที่ยง ท่าเรือก็จะเปิดจะมีเรือสินค้าสิบกว่าลำแล่นออกจากท่าเกาเต้าหวนจะให้พวกเราซ่อนอยู่บนเรืออังกฤษที่ชื่อว่าซีอาเธอร์ ผ่านคืนนี้ไปได้พรุ่งนี้เราก็ออกไปอย่างสบายแล้วหืม
ถึงจะไม่ใช่เรือลิเวอร์พูลแต่เป็นเรือซีอาเธอร์ก็ยังดี
โอ้โอ้ โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
ฮะ
ถ้าทางจะมีคนลอบเข้ามาน่าจะเป็นผู้ทหารเรือ
เฮ้ย
มีเสือหลาปลาหรือเปล่า
ไม่รู้สิพวกเขาซ่อนอยู่ในกระโปรงของผู้หญิงมีตั้งหลายคนเลยล่ะ
ฮึมเตาเต้าเหวิน แกคงไม่ได้หักหลังพวกเราใช่ไหม
เฮ้ยแขกที่เชิญมาในวันนี้มีแต่คนอังกฤษถ้าคิดจะหักหลังก็คงจะไม่ใช่ตอนนี้แน่
ฮึจะไปฆ่าพวกมัน
เอ๊ะเดี๋ยวอารมณ์อย่าวู่วามสิ
แล้วจะทำยังไงดี
ใจเย็นๆเดี๋ยวพวกเราจะจัดการให้
จริงด้วยอารองถ้าเอาไปจะอันตรายมากให้ฉันกับพี่แล้วก็ศิษย์พี่ใหญ่ออกไปจะดีกว่า ดูที่ห้องน้ำกับห้องครัวแล้วไม่มี ตอนนี้เหลือแค่ชั้นบน
มีทางขึ้นไปได้ไหม
เวรยามแน่นหนาขึ้นไปยากมาก
นี่เราแยกไปสองทางกุหลาบโบตันพวกเธอเบนความสนใจของยามนะ
อืม
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่รู้สิเหมือนโดนใครต่อยก็ไม่รู้
โอ้โอ้โอ้ โอ้
นี่เกิดอะไรขึ้นฮะบอกมา
โอ้ มีคนเล่นงานฉัน โอ้อืม อืม
อะไรกัน
เออ
จังหวะ
เออ
อะไร
เฮ้ย
จังหวะอะไรเนี่ย
จะหลิวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะจะหลิว
วุ่นวายไปหมดแล้วนะสิ
อะไรกันวุ่นไปหมดเลยเหรอฮะ
สเต็ปใหม่เลยเนี่ย
อุ๊ย
โอ้โหตาลายไปหมดแล้วเว้ยโอ้
ดูท่าจะมีคนรู้เรื่องหมดแล้ว
ต้องใช่แน่
อุ้ย
อุ้ย คงต้องลงมือเองซะแล้ว เธอเองเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ฉัน
โอ้
อะไรเนี่ย
อะไรอะไรเนี่ย
มีโชว์ด้วยมีโชว์
โอ้ย
ทำไมเป็นแบบนี้
เออแน่เข้าไปอยู่ได้ยังไง
คือว่า
เฮ้ย
เลยครับออกมาให้หมดเลยเลยออกมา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 
เออสวัสดี
อืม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 
เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยพอได้แล้วอย่าสู้กัน
ใหญ่แล้ว
พอได้แล้ว
เฮ้ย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 
มามามาเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวไปนอกเลย
ดีดีมากรู้จักฝีมือฉันซะบ้างตอนนี้ชิตาฉันออกเราเองแล้ว
เฮ้ย
ดูนี่หมัดตั๊กแตนของฉัน ดูวกวก หมัดตั๊กแตนหมัดตั๊กแตนหมัดตั๊กแตน
เฮ้ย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 
ไปเร็วลงไปแล้ว
คิดไม่ถึงว่าจะเป็นเธอ
คุณชายรองคุณเป็นคนดีขอโทษด้วย
หลบไปนี่หลบหลบหลบก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
อืมนี่เธออยากสู้กับฉันใช่ไหม
เดาดูสิ
ขนมเปี๊ยะได้เลยโอ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้ยโอ้โห เฮ้ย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 
ทำไมลูกขอรับด้วย
เดี๋ยวนี้ไม่รอดแล้วเจ้าเป้า เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หนูไม่มีอาวุธนายไม่มีน้ำยาหรอก
มันก็มีแน่หรอกเฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยเยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะโอ้ย
ว่ายังไงแบบนี้ใช้ได้ไหม
อย่าหาว่าเรารังแกเลยเดี๋ยวจะปิดตาให้กดได้เอ้าต่อให้
โอ้ยดูถูกเลย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยยังไหวไหม
สบายมาก
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดีเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยโดนหรือเปล่าฉันมองไม่เห็นว่า
เฮ้ย
เฮ้ยระวัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย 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 เฮ้ยนายบนชั้นล่าง
เฮ้ย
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 อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย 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 โอ้ โอ้
โอ้ โอ้
เฮ้ย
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 ว่าไงหิวไหม
หิวต้องหิว
งั้นก็รีบจัดการให้เสร็จเลยแล้วค่อยกลับไปกิน
ตายซะ
เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ย
เร็วเข้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเอาเลย
เฮ้ย
เอาเอาสิ เฮ้ยเร็วสิ
เฮ้ยยา
เฮ้ย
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 อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ฮะระวัง
เฮ้ย
เฮ้ย ฮบ เฮ้ย ฉันรู้เธอไม่อยากให้ฉันตายหรอก
นี่ไปคุยทีหลังได้ไหม
เฮ้ยหลบ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ยไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
อย่าขยับนะ พวกนายบุกรุกสถานที่ส่วนตัวต้องถูกจับ
อยู่ปากกว้างอย่ามาขัดขวางพวกเรานะพวกเรามาจับโจรสลัดสงสัยว่าพวกมันอยู่ข้างบนเน่ะ
ในสโมสรของฉันไม่มีโจรสลัดเด็ดขาด หัวหน้าเหอพวกเขาเข้ามาก่อกวนรีบจับพวกเขาเลยนะ
จะจับก็ต้องจับโจรสลัดไม่ใช่พวกเรา
มีหลักฐานหรือเปล่า
หลักฐานอยู่ข้างบนนู่น
พวกนายบุกรุกสถานที่ส่วนตัวนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าพวกนายออกไปจากที่นี่ นายตอนนั้นจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันฉันจะช่วยปกปิดให้นายสักพักหนึ่งไม่อย่างนั้นแล้วก็ <laughs> รู้ท่าประฐานเรือต้องถูกยุบแน่เลย
ยุบก็ยุบสิฉันจะลาออกคนแรกเลย
ไปอยู่นะ ถ้าขยับฉันยิง
นายมีปืนแล้วทำไม มีกระสุนกี่นัดนายยิงฉันมาให้หมดเลยเอาเลย
คิดว่าฉันไม่กล้าเหรอ
แล้วกล้าไหม
อย่าอย่าอย่าทำบ้าๆนะเขายิงแกได้จริงๆนะ
เอาเลยฉันขอพนันกับนาย ว่านายไม่กล้ายิงฉันหรอก
เราเป็นตำรวจจะทำผิดกฎหมายไม่ได้นะ
อืมหมวดเฮอนี่เข้าใจอะไรดีนี่อย่าไม่รีบกลับไปอีกไป
เดี๋ยวก่อน อืม เจวหลายปีไม่ได้ยอมให้จิวมาตลอด ไม่เคยมีเรื่องกับจิวจิวจะว่ายังไงฉันก็ว่าอย่างนั้นรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะ
ฉันกลัวพี่น้องฉันจะโกรธถ้าลงมือขึ้นมา นายเละแน่เลย
อย่างนายเนี่ยเหรอ
โอ้ยหมั่นไส้เต็มทีแล้ว เน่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 อ่าอ่า อ่าอย่ามาจิก อืม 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 พวก